เรื่องราวมากมาย ที่เรานำมาเล่าให้ฟัง ที่จะทำให้คุณสุขสันต์ แบ่งปันเรื่องดีๆ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังพบกับดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆซึ่งนำเรื่องราวดีๆมีคุณค่ามาอ่านให้คุณผู้ฟังได้ฟังเป็นประจำนะคะตอนนี้กำลังอ่านประวัติหลวงพ่อปานโสนันโท แห่งวัดบางนมโคอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะก็เป็นเรื่องราวที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้เล่าไว้นะคะให้ลูกหลานฟังเพราะฉะนั้นในเวลาที่เราฟังเรื่องนี้ท่านก็จะพูดคุยเหมือนคุยให้ลูกหลานฟังนั่นเองค่ะก็จะมีเรื่องสนุกๆหลายๆเรื่องรวมไปถึง แทรกด้วยวิธีการปฏิบัตินะคะเพื่อให้ลูกหลานได้รับประโยชน์อย่างสูงสุดนั่นเอง ในตอนที่แล้วท่านก็บอกว่าท่านไม่ได้เล่าให้ฟังหลายวัน ก็เป็นเวลาที่ท่านไม่สบายป่วยหนักท่านบอกว่า ท่านได้ตายไปอีกครั้งหนึ่งนะคะก็เลยเล่าให้ฟังว่าเป็นอย่างไรบ้างเรามาฟังต่อกันเลยค่ะ ประวัติหลวงพ่อปาน พระครูวิหารกิจจานุการ วัดบางนมโค อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เล่าโดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำ พอถึงเวลาเจริญพระกรรมฐานของลูกศิษย์ลูกหาเวลา 2 ทุ่มตรงฉันลงไปบวงสรวง แหมตอนบวงสรวงนี่ลูกหลานเอ้ยมันจะขาดใจตาย ว่ายังไม่ทันครึ่งมันเหนื่อยจริงๆ กำลังมันไม่มี แต่คนที่นั่งอยู่ด้วยกันเขาไม่รู้หรอก ฉันทำท่าเป็นคนเก่งไปอย่างนั้น แต่ว่าฉันก็ทน พอนำบวงสรวงเสร็จสมาทานเสร็จฉันก็นั่งของฉันบ้าง ฉันไม่ห่วงใครตอนนั้น ฉันเป็นห่วงตัวของฉัน ฉันชำระจิตใจของฉันพอเป็นแก้วประกายพรึก แล้วก็มาชำระกายทำใจเป็นแก้วใสสะอาดบ้างพอสมควร แล้วก็เคลื่อนตัวออก เมื่อเคลื่อนตัวออกแล้วก็ไปพบพระท่านมายืนอยู่เป็นแถว ไปกราบท่านท่านก็เลยบอกว่าคุณออกไปจากที่นี่ได้ คนที่นั่งอยู่ที่นี่ฉันคุมเอง เธอไม่ต้องห่วงเธอตรงไปพระนิพพานที่อยู่ของเธอ พอท่านบอกอย่างนั้นก็กราบท่านลงไป3 ครั้ง ท่านเยอะนี่ก็กราบทีเดียวละกราบ3 หนนั่นแหละกราบทุกองค์ เมื่อกราบแล้วก็มุ่งไปพระจุลามณีไปไหว้พระตรงนั้นก่อน ตามระเบียบของฉันต้องเอาอย่างนั้น เวลานี้ฉันไม่ไปเมืองไหนหรอกใครเขาจะไปเมืองพรหมเทวดาที่ไหนก็ไปกันเถอะ ฉันขี้เกียจเต็มทีแล้วไปที่ไหนก็ไม่เห็นสนุก ตอนก่อนน่ะเห็นมันสนุกทุกอย่างเพราะมันเป็นของใหม่ เวลานี้เบื่อทุกอย่างไม่เห็นอะไรดีฉันก็ไปนั่งไหว้พระ วันนั้นเห็นพระจุลามณีสวยผิดปกติ ฉันไม่เคยเห็นสวยอย่างนั้นมาก่อน แพรวพราวไปหมด เข้าไปในพระจุลามณีเห็นพระท่านนั่งเป็นตับ แล้วก็เห็นพระที่นั่งเป็นประธานที่เราเรียกว่าพระพุทธเจ้าที่นิพพานไปแล้วท่านนั่งเป็นประธานท่านสวยสดงดงามบอกไม่ถูกสวยกว่าทุกวันที่ฉันเห็น ฉันเข้าไปกราบท่านแล้วทูลถามว่า ทำไมวันนี้หลวงพ่อสวยกว่าทุกวันครับ ฉันเรียกหลวงพ่อนะเพราะว่าพระสงฆ์เป็นลูกของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ลูกของใคร พระสงฆ์จะคุยว่าเป็นพ่อคนนั้นคนนี้ไม่ถูก เราเป็นศากยบุตรพุทธชิโนรสด้วยกัน เลยถามท่านว่าทำไมท่านสวยนัก ท่านยิ้มแล้วบอกว่าฉันสวยอย่างนี้ทุกวันแต่ว่าใจของเธอมันไม่สวยอารมณ์ไม่สะอาดพอ เลยถามว่าทำไมวันนี้ข้าพระพุทธเจ้าเห็นสวยล่ะพระพุทธเจ้าค่ะ ท่านก็เลยตอบว่าวันนี้เธอสะอาดพอวันนี้เธอตัดสินใจว่าจะไปนิพพานใช่ไหมไม่เอาอะไรหมดแล้วใช่ไหม กราบทูลท่านว่าเป็นอย่างนั้นพระพุทธเจ้าค่ะ ท่านบอกว่าการตัดสินใจเช่นนั้นจิตสะอาดที่สุด ได้เห็นของจริงได้ตามความเป็นจริงที่สุด หมายความว่าของอะไรมันจะสวยแค่ไหนสีสันวรรณะมีเพียงเท่าใดก็จะเห็นได้เท่านั้น ขณะใดที่จิตมีความเศร้าหมองด้วยอำนาจกิเลสแม้แต่นิดนึง ก็จะเห็นของจริงตามความเป็นจริงไม่ได้ เมื่อคิดดูในใจว่า เออจริงนะ วันก่อนนะเราเป็นคนมีห่วงก็ไม่ได้คิดอะไรมาก จะไปสร้างบ้านเรือนน่ะก็ห่วงคนนั้นคนนี้ห่วงคนนี้ห่วงคนโน้น คนนั้นได้อย่างนี้คนนี้ได้อย่างนั้นคนนั้นยังไม่ถึง ก็นึกกังวลไปบ้างห่วงไปบ้างสงสารลูกหลาน ก็เลยมาตัดใจว่า ถ้ายังไงก็เอาแกไปพะอยู่เมืองเทวดาก่อนก็ยังดี และต่อไปแกมีสติปัญญามีกำลังแกไต่เต้าของแกไปเอง แต่ใครจะตามไปถึงที่สุดได้ก็ไป นี่อารมณ์ใจเป็นอย่างนั้น มันเป็นกังวลเหมือนกัน แต่ความจริงมันไม่ได้เป็นอกุศลมันเป็นกุศลนั่นแหละแต่เป็นกุศลถ่วงไปนิดนึง แต่ก็ยังมีจิตดีสบายใจ เวลาต้องการเข้าถึงชำระง่ายแผลบเดียวไม่ถึง2 วินาทีจิตก็สะอาดผ่องใส เมื่อไปกราบทูลถามท่าน ท่านว่าคุณ ขันธ์ห้าน่ะมันไม่ดีหรอก ขันธ์มันไม่ดี แล้วท่านก็เลยเทศต่อบอกว่าบรรดาเทวดาพรหมและพระอรหันต์ทั้งหลายก็ตาม หรือพระที่ได้ฌานโลกีฌานโลกุตระก็ตาม ที่มานั่งอยู่นี่ ต่างคนต่างละขันธ์ห้าได้แล้ว ต่างคนต่างปล่อยขันธ์ห้าไว้ เอาจิตที่เป็นทิพย์ร่างกายที่เป็นทิพย์มาใช้ในเวลานี้ ความเป็นเทวดาถึงแม้ว่าจะมีมเหสักขาน้อย หรือมีบุญบารมีน้อย นี่ฟังเสียงฉันก็รู้ไว้ด้วยนะ ลิ้นเลิ้นมันไม่ค่อยดีหรอก จะต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารก็ตาม แต่ว่าเวลามาเป็นเทวดาหรือว่าได้ฌานโลกี ท่านทิ้งอัตภาพของท่านแล้วก็ขึ้นมาบนนี้ทุกคน จะเห็นว่าอัตภาพเสียได้ ทิ้งขันธ์ห้าเสียได้ ละขันธ์ห้าเสียได้มีความสุขมาก ทั้งนี้เพราะว่ามันไม่มีการปวด มันไม่มีการเมื่อย มันไม่มีการอะไรต่ออะไรทุกอย่าง ความทุกข์ทุกอย่างมันไม่มี ในการละขันธ์ห้ามาเป็นเทวดาได้ มันเป็นการละขันธ์ห้าชั่วคราว มีความสุขเท่านี้ แต่ว่าความสุขแม้จะน้อย แต่ดีกว่าทรงขันธ์ห้ามาก ไม่ต้องหุงข้าวกิน ไม่ต้องใช้พาหนะ ไม่มีความเดือดร้อนในความเป็นอยู่ทุกอย่าง ท่านพูดช้าๆ แล้วมองไปรอบๆ เห็นเทวดาพรหมและพระทุกองค์ท่านนั่งพนมมือกันเป็นแถว แล้วท่านก็พูดต่อไปว่า ใครเป็นเทวดาก็เป็นของดี แต่ก็ยังดีไม่เท่าพรหม การเป็นเทวดาเขาเรียกว่าขั้นกามาวจรสวรรค์ ยังมีความสัมพันธ์กับคนหลายชั้นหลายประเภท หมายความว่ายังมีผัวยังมีเมียยังมีบริวารยังมีเจ้านาย ยังมีประเภทของคนหรือของเทวดา ลงมีประเภทลงอยู่กันมากๆมันอดยุ่งไม่ได้ เทวดาก็ยุ่งแบบเทวดาคนก็ยุ่งแบบคนพรหมก็ยุ่งแบบพรหม ทีนี้เทวดายังมีความยุ่งความกระสันในการเป็นผัวเป็นเมียยังมีความรัก ท่านบอกว่าถึงแม้ร่างกายจะไม่ปวดไม่เมื่อยจะไม่ต้องหิวกระหายไม่มีความหนาวความร้อนมันไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเพราะร่างกายเป็นทิพย์ก็ตาม แต่ทว่าความกังวลของจิตยังมีอยู่ สู้เป็นพรหมไม่ได้ พรหมนั้นจัดว่าเป็นเอกายโนอยังภิกขเว นี่ตามภาษามคธนะว่าส่งเดชไปอย่างนั้นแหละ มันไม่ตรงกับอะไรหรอก มันเคยปากลูกหลานจำไว้นะคนแก่เป็นอย่างนี้ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อ อะไรมันเคยปากก็ว่ามันส่งไป นี่มันเรอเอิกขึ้นมาได้ยินหรือเปล่า ได้ยินก็ให้อภัยด้วยนะคนแก่ลูกหลานจำไว้นะ เกิดมาแล้วมันต้องแก่หนีแก่ไม่พ้น ไม่ช้าก็แก่อย่างหลวงพ่อหลวงตานี่แหละ ในไม่ช้าก็ตายเหมือนกัน ลูกหลานอย่าประมาทนะ ใครเขาคิดว่าเขาไม่ตายก็ช่างเถอะเราจะตายทำความดีเข้าไว้ บ้านที่เป็นทิพย์ของเรามีแล้วนะ หวังความดีเข้าไว้ ตั้งใจว่าเราจะไปบ้านหลังนั้น ทำบุญอะไรก็ตาม คิดว่าเราจะอยู่บ้านที่เป็นทิพย์ที่หลวงพ่อหลวงตาหลวงปู่แกปลูกให้ แกชักชวน คือว่าแกขโมยเงินของลูกของหลานไปปลูกไว้ และไอ้สิ่งทั้งหลายนั่นก็เป็นของลูกของหลาน ฉันไม่มีสิทธิ์จะเข้าไปครอง ความจริงฉันเป็นคนแก่ใช้เงินผิดประเภท ก็หวังดีแก่ลูกแก่หลาน ตั้งใจไว้ให้ดีนะ ความหวังความปรารถนาของเรามีแล้ว ความเป็นเทวดาน่ะมีหวังแน่นอน อย่าทำความชั่วนะ แล้วต่อไปท่านก็เทศว่า สู้ความเป็นพรหมไม่ได้ พรหมเป็นบุคคลคนเดียว อยู่ด้วยอำนาจธรรมปิติ มีฌานเป็นอารมณ์ สบายกว่า ไม่ยุ่งกับใคร แล้วท่านก็ขยับต่อไป คือว่าท่านเทศดีกว่านี้นะ ฉันพูดให้ฟังย่อๆ เดี๋ยวลูกหลานจะรำคาญ เป็นพรหมก็ดี เป็นเทวดาก็ดี ยังมีสภาวะมาจุติเป็นมนุษย์หรือสัตว์เดรัจฉาน หรือว่าเป็นพรหมโสดา สกิทาคา อนาคา เป็นเทวดาก็เหมือนกัน ที่เป็นพระโสดาสกิทาคาอนาคาก็เหมือนกัน ยังต้องบำเพ็ญบารมีเพื่อพระนิพพาน สู้เราตัดสินใจไปพระนิพพานเลยไม่ได้ ท่านว่าอย่างนั้น ท่านว่าสู้เราตัดสินใจไปพระนิพพานเลยไม่ได้ อีตอนนี้ก็สงสัยถามท่านว่า การไปพระนิพพานแบบง่ายๆ ไปอย่างไร เอาแบบง่ายๆ เพราะว่าวิธีกรรมในเมืองมนุษย์เวลานี้เขาสอนกัน มันยากเหลือเกิน ท่านก็เลยหันมาถาม ท่านถามว่า เวลาที่เธอตายครั้งที่สามแล้วเธอไปพระนิพพาน เธอไปแบบไหน บอกว่า เวลานั้นข้าพระพุทธเจ้าไม่ได้คิดว่าจะไปพระนิพพาน เป็นแต่เพียงคิดว่าทรัพย์สินไม่มี ญาติไม่มี พี่น้องไม่มี พ่อแม่ไม่มี ร่างกายก็ไม่มี มันกำลังจะสลายตัว ข้าพระพุทธเจ้าไม่มีห่วงอะไร ไม่มีอะไรเป็นสมบัติของตน เมื่อมันจะพังก็เชิญมันพัง ทำจิตสบาย ใช้อารมณ์ว่างจากสิ่งที่เป็นอกุศล ไม่ใช้อารมณ์เกาะอะไรทั้งหมด สิ่งที่ยึดคือพระบารมี ได้แก่การนึกถึงความดีของพระพุทธเจ้า การนึกถึงความดีของพระอริยสงฆ์ ผู้มีพระธรรมเป็นประธาน มีพระธรรมเป็นปัจจัย ท่านก็เลยบอกว่า นั่นคุณคิดถูกแล้วนี่ แล้วคุณจะถามทำไม การที่จะไปนิพพานมันเป็นของไม่ยาก มันง่ายกว่าอะไรทั้งหมด ก็ปลดเสียอย่างคุณคิด คุณคิดแบบไหนแบบนั้นแหละเป็นวิธีที่ถูก เอาแบบนั้นแหละเป็นเครื่องคิด ไม่ต้องไปนั่งท่องให้มันเหนื่อยให้มันเมื่อย ไม่ต้องไปนับจิต ไม่ต้องไปนับอะไร ปลดมันเสียเลยสบายๆ หัดปลด มันง่ายนิดเดียว พอท่านพูดให้ฟังก็เข้าใจ ท่านก็เลยพูดว่า คุณนี่อย่าคุยมากไปสิ นี่พระท่านสั่งให้ไปที่อยู่ของเธอใช่ไหม ก็กราบลงไปบอกว่าใช่พระพุทธเจ้าค่ะแต่ข้าพระพุทธเจ้าขอมาถวายนมัสการก่อน ท่านก็บอกว่าดีทำดีรีบไปบ้านของเธอ ก็เลยลาท่าน ฉันก็ไปบ้านของฉัน อีวันที่ฉันขึ้นไปลูกหลานเอ้ย บ้านของฉันมันสวยเป็นพิเศษ ความสวยงดงามที่เห็นมาในกาลก่อนมันเทียบไม่ติดได้เลย แตะไม่ถึงไม่มีอะไรจะเข้าไปสู้ได้ วันนี้มันสวยมากเยือกเย็นมากมีความสุขมาก ฉันก็เดินไปเดินมาในบริเวณบ้านของฉัน และผลที่สุดก็มองไปที่หอระฆัง แอบไปเจอพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งท่านประทับอยู่ เมื่อเห็นท่านประทับอยู่ที่เดิมอีตรงนั้นฉันไปคราวก่อนฉันเข้าไปพบพระพุทธเจ้าตรงนั้นฉันเข้าไปถวายนมัสการไปกราบท่าน ท่านก็บอกว่าเธอจำได้ไหมคราวตายครั้งที่สามเคยมานั่งตรงนี้จำได้ไหม บอกว่าจำได้พระพุทธเจ้าค่ะ เวลานี้ข้าพระพุทธเจ้าคิดว่าพระองค์เสด็จประทับอยู่และทุกครั้งก็ถวายนมัสการที่ตรงนี้แล้วไม่ยอมนั่งเพราะเป็นที่ที่พระพุทธเจ้าเคยนั่ง ท่านเลยบอกว่าสาธุดีแล้วตั้งใจดีแล้ว แต่ว่ามันเป็นที่ของเธอเธอจะนั่งก็ได้ตถาคตมานั่งชั่วขณะ ก็นั่งคุยกับท่าน ท่านชี้ชมให้ดูสถานที่ต่างๆ ชมไปชมมา ชมมาชมไปก็ไปชมวิมานใหม่ๆที่มันโผล่ขึ้นมาทางทิศตะวันออกอีก8หลัง ถามว่านั่นวิมานใครท่านเลยบอกว่าบริษัทของเธออย่างไรล่ะ ในบริษัทของเธอน่ะมีโอกาสนะ กลุ่มพิเศษน่ะมีด้วยกันหลายกลุ่ม นี่เฉพาะกลุ่มนั้น8หลังน่ะแต่ละคนมีโอกาสทั้งนั้น ไปเตือนเขาให้ไปปฏิบัติตามที่เธอคิดนะ ไม่ต้องเอาอะไรมากไม่ต้องไปใช้วิธีลีลาอะไรมากมันยุ่งเปล่าๆอย่าไปยึดอุปาทานแล้วอย่าไปเชื่อคนที่เขามองไม่เห็นผี คนที่มองไม่เห็นผีเล่าเรื่องผีให้เธอฟัง มันจะเล่าถูกต้องอะไร คนที่ไม่เคยเห็นนิพพาน ไปให้เขาสอนให้เธอ แล้วเธอไปรับคำสอนของเขา มันจะถูกหรือ นี่เธอพบของเธอเองเธอเห็นของเธอเอง และบริษัทของเธอถ้าเขาต้องการก็เอาไอ้ที่เธอได้นั่นแหละให้เขา มันเป็นของกลางๆคือการตัดขันธ์ห้าอย่างที่ฉันเล่ามา แล้วท่านก็ชวนชี้ชมสถานที่ต่างๆมันมีความสวยสดงดงามเป็นพิเศษ ฉันเข้าไปในอาคารที่ฉันอยู่หลังหนึ่ง มันมีอยู่3หลัง พอเข้าไปแล้วเครื่องประดับมันรกรุงรังไปหมด ฉันถามว่า มันรกไปอย่างนี้จะทำอย่างไร ท่านว่าก็เธอสร้างไว้มากมันก็รกมาก ถ้าเธอต้องการให้มันสวยแค่ไหนก็นึกเอาเองสิ นึกว่าจงสวยแค่นั้น พอนึกตามท่านเท่านั้นเอง ปรากฏว่ามันเป็นไปตามรูปที่นึก ก็แปลกเหมือนกัน ไม่ต้องไปหยิบไม่ต้องไปจับ เมื่อเวลาชมดูเป็นที่พอใจ ท่านบอกว่า นี่เวลานี้มันหมดเวลาแล้วนะ ประเดี๋ยวคณะบริษัทของเธอเขาจะเลิก เขาจะลำบาก ถ้ากระไรก็ดีกลับลงไปเสียก่อน แล้วก็หมั่นมานะ ที่ตรงนี้ควรจะหมั่นมาทุกๆวัน จิตมันจะได้เคย จิตมันจะได้ชิน เพราะเราเป็นหัวหน้าเขา ถ้าจิตของเราเลวแล้ว ลูกน้องเลวหมดนะ ถ้าจิตของเราดีเสียคนเดียว จิตของเขาเลวก็เลวไปไม่ได้มาก เวลาแนะนำเวลาพร่ำสอนกัน มันรู้สึกว่าไม่ลำบากนัก ไม่เอาของผิดมาสอน เลยเป็นห่วงเรื่องหนึ่งเรื่องใช้เงินผิดประเภท เลยถามท่านว่า การที่ข้าพระพุทธเจ้าใช้เงินผิดประเภทนี่ เงินที่เขาให้ใช้แล้วไปสร้างอะไรต่ออะไร ให้ความสะดวกให้ความเป็นอยู่อะไรทุกอย่าง อะไรที่เห็นว่ามันไม่สะดวกก็มาทำให้มันสะดวกขึ้น อาคารไม่มีสร้างมันขึ้นมา เครื่องใช้การติดต่อไม่มีก็สร้างขึ้นมา อะไรก็ตามสร้างให้มันครบ ทำอย่างนี้มันจะเป็นการผิดระเบียบในทางพระพุทธศาสนาไหม มันจะมีอะไรสักนิดหนึ่งไหมพระพุทธเจ้าค่ะ ที่จะทำให้มันเศร้าหมอง คือกันความดีให้มาถึงในที่นี้ยาก พระองค์ทรงแย้มพระโอษฐ์บอก มันจะมีอะไร มีแต่จะดีขึ้น เธอเอาเงินของเขาไปสร้างความสะดวกเป็นสาธารณประโยชน์แล้ว ก็บอกให้เขาโมทนา แล้วท่านพวกนั้นแหละต่อไปจะสะดวก เพราะอานิสงส์ความสะดวกมันให้ จะมีอาการคล่องตัวทุกอย่าง ฟังแล้วก็ดีใจ เมื่อถึงเวลาก็กลับ นี่แหละลูกหลานที่รัก หลังจากวันที่ 6 ธันวาคมมาแล้วนะ ธันวาคม 2514 โง่ไม่ขึ้นแล้ว ก็เดินทางเข้าไปกรุงเทพบ้าง หาทางอีลุ่ยฉุยแฉก ทำอย่างโน้นทำอย่างนี้ หาทางออกกำลัง พูดไม่ไหว คือจะมาพูดให้ลูกให้หลานฟังนี่นะ พูดไม่ไหว ก็เลยหางานอื่นทำแทน วันนี้พอมีแรงจะมาเล่าเรื่องหลวงพ่อปานให้ลูกหลานฟัง แล้วเลยอิเละเปะปะมาเสียเยอะแยะ นี่เวลาการผ่านมามากแล้วเกือบชั่วโมงฟังอะไรไม่ได้เรื่อง เสียงของฉันน่ะมันจะไปถึงไหนก็ไม่รู้นะ มันจะไปได้มากหรือได้น้อยยังไงไม่รู้ บางวันฉันอาจจะพูดมากบางวันอาจจะพูดน้อยสุดแล้วแต่แรงนะ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันไหนๆก็พูดกันแล้วนี่ ก็ชักเหนื่อยแล้วเหมือนกัน แต่ว่าเอาเรื่องของหลวงพ่อปานมาต่อกันเลยตรงนี้ดีกว่าไอ้ที่มันพูดมาแล้วจะเลอะเทอะอะไรตามใจฉันก็แล้วกัน ฉันเป็นคนพูดนี่แล้วฉันพูดอยู่คนเดียวใครจะมานั่งขัดคอฉันล่ะ วันที่6 ธันวาคม ดูเหมือนจะจำแว่วๆนะฉันพูดไปแล้วฉันจำไม่ค่อยได้เหมือนกัน เรื่องน่ะฉันจำของฉันได้แต่มันไปจบตรงไหนสิ ฉันคิดว่าฉันคงจะพูดพาดพิงไปถึงเรื่องท่านเพื่อนหลวงพ่อปานที่ได้อภิญญาที่เชียงตุง เอาอย่างนั้น เป็นอันว่าไปธุดงค์คราวนั้นเราออกเดินทางกันตั้งแต่ข้างแรมเดือนอ้าย แล้วกลับวัดเอาใกล้จะเข้าพรรษาเดือน8นี่กี่เดือนลูกหลานนับเอาก็แล้วกัน ไปดงกันจริงๆกินข้าวชาวบ้านไม่กี่วันนอกนั้นกินข้าวในป่า แต่ว่าการไปคราวนั้นก็มีบารมีติดตัวมาจนเดี๋ยวนี้ คือว่าเจ้าลิงมันลูบหัวฉัน ลูบจนกระทั่งหัวล้านจนกระทั่งบัดนี้ เวลานี้ฉันหัวล้านไปเขาเรียกว่าล้านลิงลูบ ไม่ใช่ล้านอะไรหรอกลิงมันลูบเสียจนล้าน <laughs> นี่มันจะล้านของมันเองเสียกระมัง แต่ความจริงภาวะการหัวล้านนี้ฉันต้องการมาตั้งแต่พรรษาแรก เขาเรียกว่าล้านลิงลูบ ตอนพรรษาต้นๆฉันคิดว่าฉันสบายใจเพราะฉันไม่คิดจะสึก ฉันขี้เกียจให้เขาโกนหัวฉันเส้นผมมันหนาและใหญ่เวลาโกนหัวก็เจ็บ คนโกนเขาก็บ่นมีดโกนต้องใช้2 เล่ม3 เล่ม แต่อีตอนนี้มันเริ่มล้านแต่มันล้านไม่หมด ฉันตั้งใจให้มันล้านเกลี้ยงเลย เอามาว่ากันต่อไป เมื่อเข้าถึงเขตเชียงตุง ไปตามถ้ำต่างๆจึงพบพระเพื่อนของหลวงพ่อปานที่ได้อภิญญา เรื่องก็มีมาว่าเข้าไปพบพระองค์หนึ่งมีภูเขาฉันไม่รู้ว่าเขาอะไรท่านบอกว่าเชียงตุงนี่ เชียงตุงหรือไม่ตุงฉันไม่รู้ เข้าไปในป่ากันเรื่อยนี่ฉันไม่รู้เรื่องจริงๆ ท่านไม่ยอมเข้าบ้านเข้าเมืองท่านลัดป่าตะพึด กินข้าวในป่า พอเข้าไปถึงเขาลูกหนึ่งแล้วก็มีพระองค์หนึ่งผมยาวๆไม่ใช่ประบานะ ยาวใกล้ถึงเอวเลย และไอ้ที่ตัวของท่านนี่ ท่านห่มผ้าใส่เสื้ออะไรของท่านนี่ มันไม่มีสีเหลืองสีอะไรอย่างพวกเราใช้กันหรอก อิรุปุปะสีบอกไม่ถูก พอเข้าไปแล้วพอเห็นกันเข้าหลวงพ่อปานท่านถาม นี่พระหรือคน พระองค์นั้นหันมาทำตาขวางๆแก่ๆผอมๆก็เลยถามว่า ไอ้พระมันอยู่ที่ไหน ท่านพูดแบบนี้นะว่าเฮ้ยพระมันอยู่ที่ไหนวะ หลวงพ่อปานท่านว่า เอาเห็นผมยาวผ้าอิลุปุปะสีเหลืองไม่มีจะรู้หรือว่าพระหรือคน ท่านก็ถามว่าพระมันอยู่ที่ผมหรือวะ หลวงพ่อปานท่านบอกไม่ใช่ ท่านถามต่อไปว่าพระมันอยู่ที่ผ้านุ่งหรือวะ หลวงพ่อปานท่านบอกว่าไม่ใช่ ท่านก็ถามหลวงพ่อปานว่าพระอยู่ที่ไหน หลวงพ่อปานบอกว่าพระน่ะอยู่ที่ใจสะอาด และท่านก็เลยหันมาบอกว่าถ้าอย่างนั้นแล้วก็เสือกมาถามทำไมว่าพระหรือคน หลวงพ่อปานบอกว่า เห็นผมยาวเห็นผ้ารุงรัง ก็ในเมื่อพระไม่ได้อยู่ที่ผมพระไม่ได้อยู่ที่ผ้าแล้วเสือกมาถามทำไม ทำไมไม่ดูใจคน อีตอนนี้ท่านทำท่าโมโหจัดบอกว่าไอ้พระบ้านพระเมืองพระกินข้าวชาวบ้านแบบนี้อวดดีมันจะต้องเห็นดีกัน หันไปคว้าไม้แบบหวายยาวสักวาเห็นจะได้คว้างปั๊บ คว้างตกไปข้างหน้าท่านกลายเป็นงูใหญ่เบ้อเร่อยาวหลายวา ใหญ่มากเพ่นเข้ามาทำท่าจะกัด บรรดาลิงหน้าพลับพลาทั้งหลายหลบไปอยู่หลังหลวงพ่อปานกันหมด ชักแปลกใจเห็นไม้เป็นงู หลวงพ่อปานเห็นงูเพ่นเข้ามาท่านก็เลยบอกเฉยๆเสีย แล้วก็หยิบใบไม้ขว้างลงไป ใบไม้กลายเป็นนกเฉี่ยวเอางูติดเล็บขึ้นไปนู่นยอดไม้ยอดไร่ แล้วก็เล่นกันอยู่อย่างนั้นละ ทำเป็นเสือเป็นสางเป็นอะไรต่ออะไรของท่าน ไม่เห็นท่านเสกท่านเสกคว้าอะไรได้ก็ขว้างลงไปมันก็เป็นขึ้นมาอีกองค์ก็คว้าขึ้นมาได้ก็ขว้างลงไป เป็นตัวอะไรมาได้แล้วก็รบกัน อย่างนี้น่าจะให้ท่านเจ้ากรมสื่อสารคุณเสริมได้ไปมั่งก็ดีเพราะชอบอ่านหนังสือจีน แบบนี้เล่นหนังจีนไม่ต่างกันเท่าใดนัก ดูจะดีกว่าหนังจีนมันยังโกหก นี่ไม่ใช่เรื่องโกหกเป็นเรื่องของพระได้อภิญญา เมื่อล่อกันเหนื่อยแล้วต่างคนต่างนั่งหัวเราะกัน แล้วก็คุยให้ฟังว่า นี่ข้าเพื่อนกัน ล่อกันเสียพัก เราก็เข้ากราบท่าน หลวงพ่อปานพยักหน้าเลยเข้าไปกราบ เห็นเลิกเป็นข้าศึกกันแล้วเข้าเซ็นสัญญาทำสัมพันธไมตรีกันเรียกว่าเซ็นสัญญาสันติภาพกันแล้วเลยเข้าไปกราบท่าน ท่านเอามือมาลูบหัวหลวงพ่อปานก็บอกพระพวกนี้เขาอยากเห็นของจริงแล้วเขาเป็นคนเอาจริง เนี่ยพวก 3-4 องค์นี่เขาเอาจริงก็เลยอยากจะพามาให้พบ อยากจะให้สอนสององค์นี่ในด้านอภิญญา ท่านชี้ไปที่ฤาษีสององค์ ที่ฉันท่านไม่ชี้ แล้วท่านก็บอกองค์นี้ไม่ได้เล่นอภิญญาไม่ได้ คือว่าต้องอยู่บ้านอยู่เมืองเป็นหนี้เขาอยู่มากต้องใช้หนี้เขา ลูกหลานมากบริวารมากบริษัทมาก ให้เล่นอภิญญาไม่ได้ถ้าขืนเล่นอภิญญาเดือดร้อน ดีไม่ดีพระเขาจะหาว่าอวดอุตริมนุสธรรมแล้วพากันจับสึกเข้าอะไรเข้าจะพากันลงนรก พระพวกได้อภิญญานี่ดีไม่ดีถ้าเป็นอภิญญาโลกียวิสัยถ้าละกิเลสไม่ได้หมดก็จะล่อพระหรือชาวบ้านที่มาว่ามากั่นแกล้งอ่านไปตามๆกัน ดีไม่ดีก็ชี้ให้ง่อยไปเสียบ้างขาเป๋ไปบ้างตาบอดไปบ้าง เดี๋ยวก็เอาปากทำตูดเอาตูดทำปากให้ขี้ออกทางปากกินทางตูดอะไรอย่างนี้ อย่างนี้เรียนไม่ได้เรียนอภิญญาไม่ได้สอนไม่ได้ องค์นี้ให้มันได้วิชาสามช่วยให้มันทรงมโนมยิทธิเท่านั้นพอแล้ว พอหลวงพ่อปานท่านบอกเท่านั้น ไม่เห็นว่าท่านตั้งท่าอะไร ท่านหันมายิ้มฟันขาวแต่บอกว่าเออจะสอนอะไรไอ้พวกนี้มันได้หมดแล้ว ไอ้นี่มโนมยิทธิมันก็ได้แล้วไอ้เจ้าเขียนนี่มันก็ได้แล้ว บอกว่าเออเขียนเอ้ย หันไปถามท่านเขียนว่า เขียนเอ้ยเอ็งน่ะมันรีบตายนะตั้งใจวิปัสสนาญาณนะเว้ยมุ่งเอาพระนิพพานเป็นที่ไป อย่าไปยุ่งกับใครนะ เอานิพพานอย่างเดียวนะเองนะ กลับไปนี่ตายแน่ เอาเข้านั่น มันตายดีว่ะตายดีกว่าอยู่อยู่นานเท่าไหร่ลำบากเท่านั้นตายเร็วเท่าไหร่สบายเท่านั้น นี่ท่านพูดกับท่านเขียน แล้วกับพวกฉันนะ พอหันมาถึงฤาษีสามองค์บอก เออเอ็งได้แล้วนี่หว่าอภิญญาเอ็งจะมาเอาอะไรกับข้า เอาละถ้ามันมีอะไรสงสัยถามข้าได้แต่ข้าไม่มีอะไรบอกว่าอาจารย์แกเขาเก่งอยู่แล้ว ข้านะไม่ได้เก่งกว่าเขาหรอก ไอ้เขาน่ะทำถ่อมตัวเพราะเขาอยู่ในบ้านในเมือง นี่เขาหายใจไม่ออกเรียกว่าเขาอดกลั้นไม่ไหวเขาก็ออกมาหาข้าเสียที เนี่ยเขาทำแบบนี้มานานแล้ว เออข้ามันเป็นชาวดงชาวป่าจะเอาได้แต่วิชาป่าอย่างเดียว ต่อไปนี้ สององค์เราไม่มีหนี้กับเขา เออไอ้เจ้านี่ แล้วท่านก็หันมาหาฉัน เอ็งเนี่ยลูกมากหลานมากเป็นหนี้เขามากนะลูกนะ เอามันแค่วิชาสามก็พอฮิลูกฮิ เอ็งจะเข้าป่าเข้าดงกับเขาได้ก็เข้าได้ไม่นานหรอกต้องไปใช้หนี้เขา ไอ้เด็กๆเล็กๆมันยังไม่เกิดก็มีอีกมากสงเคราะห์เขาไปนะ เรามันพวกพ้องมากนี่เรามีพวกมีพ้องมาก มีอะไรก็แบ่งปันเขาไปช่วยสงเคราะห์เขาไป เป็นการช่วยสงเคราะห์ตัวเองนั่นแหละ ท่านว่าอย่างนั้น เวลาของรายการวันนี้ก็หมดลงอีกแล้วนะคะก็อยากจะให้คุณผู้ฟังทำความเข้าใจนิดนึงคำว่าบริษัทนี่ก็หมายถึง บริวารนั่นเองนะคะที่ติดตามท่านเดี๋ยวจะนึกว่าท่านไปมีบริษัทที่ทำกิจการอะไรไม่ใช่นะคะ และหลวงปู่ที่ท่านพบในป่าครั้งนี้ก็คือหลวงปู่คำคณิงนั่นเองที่เราเคยอ่านเรื่องของท่านให้คุณผู้ฟังได้ฟังไปแล้วนะคะ วันนี้ก็ต้องจากกันเพียงเท่านี้ค่ะคุณผู้ฟังอย่าลืมติดตามฟังตอนต่อไปขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ